สวัสดีครับ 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 พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับชุดเบญจภาคี สำหรับชุดพระ ยอดนิยม วันนี้ผมนำพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ ว้าว นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้า รับเงินหลักล้านแบบแน่นๆไปเลยนะครับนะวันนี้ผมนำสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพระ ที่เรียกว่าดูง่ายเลยแล้วเป็นพระกุใหม่นะครับเป็นพระอีกหนึ่งองค์ที่สำคัญ สำคัญยังไง นะครับทำไมถึงรับเงินหลักล้านแบบง่ายๆเพราะอะไร นะครับหนึ่งนะครับ เป็นพระที่สมบูรณ์อาจจะไม่ได้คมชัดลึกแบบปึ๊กๆนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายแล้วที่สำคัญนะครับไม่แตกไม่หักนะอาจจะไม่ค่อยสวยแบบปึ๊กๆแต่ สมบูรณ์กันละกันนะอาจจะมีการฝนบ้างนะแต่สิ่งที่สำคัญ สมบูรณ์นะรับเงินหลักล้านแน่นอนนะครับนะ อ่ะก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อน พิมพ์ใหญ่มีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับ พิมพ์ใหญ่ ขึ้นชื่อว่าพิมพ์ใหญ่ฐาน3ชั้นแน่นๆนะครับ เห็นไหมถ้าองค์นี้เห็นชัดเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ที่ลึกแล้วก็เห็นไหม เส้นของแขนด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะยกสูงขึ้นกว่าเห็นไหมครับลักษณะของพิมพ์ใหญ่ชัดเจน นะครับ ลำตัวเส้นขาล่ำนะครับเนาะฐานไม่เหมือนเส้นด้ายมีขนาดลูกฐานที่ใหญ่กว่า เส้นฐานด้านนี้นะครับเห็นไหม มีลูกฐานที่ตั้งขึ้นไป ฐานด้านล่างใหญ่นะครับล่ำเลยนะครับมีความคม นะครับเส้นซุ้มโค้งนะครับเป็นสัดส่วนที่ดีมากนะครับ องค์ผายนะครับ นะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับไม่เหมือนเส้นด้ายนะครับนะเกศเป็นผลมะตูม ขอโทษครับใบหน้าเป็นผลมะตูมเลยนะครับเห็นชัดเลยนะครับมาจากนะ เรามาดู รายละเอียดแล้วก็เนื้อหากัน นะครับพระองค์นี้เป็นพระ บางขุนพรหมกุใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคาบกุเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคาบกุเป็นเอกลักษณ์นะครับเห็นไหมคาบสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เอกลักษณ์เลยนะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นกรุใหม่นะครับ สำหรับผมจะกุเก่ากุใหม่ได้หมดนะครับแล้วก็รับเช่าอยู่ที่สภาพความสวยนะครับนะ จะเป็นกุเก่าหรือกุใหม่ขอให้สวยสวยกว่าราคาสูงกว่าแค่นั้นจบนะครับผมเช่าทุกพิมพ์ทุกสภาพนะครับ ไม่แยกไม่คัดสภาพนะครับสวยก็แพง หากบินแตกเช่าทุกสภาพราคาลดหย่อนตามสภาพจริงๆนะครับนะสำหรับองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสัดส่วนยังเห็นได้ชัดเจนดีแต่ยังคมชัดไม่ค่อยเต็มที่ เนื้อหานะครับจัดจ้านดีผ่านการใช้มาเยอะพอสมควร นะแต่สิ่งที่สำคัญคือพระดูง่ายมวลสารเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมคาบกุถูกต้องชัดเจน นะครับเนื้อหาถูกต้องชัดเจน นะแล้วที่สำคัญคราบโดยทั่วไปไม่เยอะจนเกินไป นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไล่ลงมาให้ดูเห็นไหมนี่คราบน้ำเห็นไหมเราจะมาไล่ดูซิมีคราบน้ำไหมเราจะมาไล่ดูซิว่าคราบดินโอเคไหมแข็งนะเห็นไหมแข็งนะพวกนี้แข็งนะผมขูดไม่เข้าหรอก นะเป็นสีสีขูดนี่ผมกดแข็งนะเนี่ยไม่เข้านะเป็นคราบถูก็หาย ปุ๊บเห็นไหมหายเลยเห็นไหม เอ๊ะ เราถูบ่อยอะนะเราก็นะอธิบายให้ฟังนะครับแข็งนะครับแข็งนะแต่อย่าไปเอาเหล็กขูดนะ แหกนะหลุดนะไม่ได้นะเสียราคา นะเผื่อใครที่มีแบบนี้นึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์นะครับรับเช่าทุกสภาพเลย คราบเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เลยเนื้อมีความแกร่งที่ผมบอกโอ้ยเนื้อแข็งนะแกร่งนะเดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับอันนี้คือเส้นฐานด้านล่างนะครับเห็นไหมใหญ่ล่ำเลยนะครับนะ ถ้ามีเส้นสองเส้นจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายได้นะครับแต่อันนี้คือเรียบนะครับฐานเรียบเสมอเลยนะครับอย่างนี้แข็งแรงแบบนี้พิมพ์ใหญ่แน่นอนครับ นะครับมาเราพลิกมาด้านข้างด้านข้างองค์นี้เนี่ยเนื้อจัดจ้านมากผมชอบมากเลยนะสำหรับเนื้อแบบนี้ผมสำหรับผมชอบเพราะดูง่าย นะผมคือพระ เขาเรียกว่าพระแท้ดูง่ายเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเห็นไหมมวลสารชัดเจนเลยเนื้อเนี่ยแข็งเป็นแกร่งเลยหนึกแน่นแข็งเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยต้องมีนะก้านธูปอย่างเงี้ยนะแท้เลยนะครับด้านหลังมีคราบน้ำหลงเหลืออยู่ด้วย นะครับเนี่ยด้านหลังแดงๆเนี่ยไม่ใช่เนื้อของท่านนะครับพระองค์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรผ่านการใช้ใส่ตลับมาโบราณเลยห้อยโดนเหงื่อโดนใครด้านหลังเนี่ยเป็นกำมะหยี่แบบเนี้ยนะครับเนาะแล้วก็ แปะไว้ด้านหลังเหงื่อใครมา เจ้ากำมะหยี่พวกนี้มันก็มีเป็นสีเนี่ยมันก็ตกใส่เนื้อผ้าหรือว่าตกใส่พระนั่นเองผ้าก็ซึมซึมก็ใส่พระก็กลายเป็นสีชมพูแบบนี้ไม่ใช่เนื้อสบู่เลือดนะครับเป็นเนื้อ ขาวๆนี่แหละแต่ว่าซึมไปด้วยนะ สีกำมะหยี่นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเองก็ไม่ได้ล้างนะปล่อยสีไว้แบบนี้เลยก็น่ารักดีครับแต่ไม่มีอุดมีซ่อมใช้ได้นะครับอันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าแบบนี้เนี่ยดูง่ายชัดเจนนะครับขอให้ได้สมบูรณ์นะพระหลักล้านนี่เหมือนกับท่านมีเงินสดอยู่ในมือนะหลักล้านแบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับนะอันนี้ชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมโอ้โห นะ ปึ๊กเลยนะครับเนาะด้านข้างอาจจะนะ ดูเนื้อดูง่ายเลยนะครับแตกต่างจากด้านหน้านะคราบเยอะก็อาจจะไม่ได้เห็นเนื้อด้านในพอเห็นด้านข้างเป็นเนื้อด้านในโอ้โห นะเยี่ยมเลยด้านหน้าไว้ดูคราบนะครับด้านข้างไว้ดูเนื้อนะครับด้านหลังเนี่ยดูสีกำมะหยี่นะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับอ่ะ อย่าไปตึงอย่าไปเครียดมากนะครับดูพระแล้วก็ทำความเข้าใจเผื่อใครมีก็นึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์นำมาให้เช่าได้นะครับรับเงินสดกลับบ้านได้ทันทีเลยอาคารพจน์ท่าพระจันทร์ปิดวันเสาร์วันเดียวนะครับผมอยู่ดูแลทุกวันอาทิตย์จันทร์พุธนะครับท่านไหนนะที่มีพระและต้องการให้เช่าทุกประเภทนะครับที่ยอดนิยมพจน์ท่าพระจันทร์ดูให้ทั้งหมดนะครับใครมีวัตถุโบราณกระเพาะปลาเก่ายินดีรับซื้อนะครับยินดีรับซื้อนะครับยินดีรับเช่าพระบูชานะครับ ส่วนท่านไหนที่ต้องการให้ผมไปดูแลถึงบ้านนะส่งภาพมาหรือว่าเข้ามาติดต่อทักทายกันก็ได้นะครับ 0626628919 หรือส่งเข้ามาที่ ID Line นะครับ @POJ789 ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะฝากรายละเอียดที่ต้องการด้วยติดต่อนะครับยินดีที่จะติดต่อกลับนะครับแล้วก็ยินดีรับสายทุกท่านเลยนะครับเผื่อท่านไหนที่สะดวกก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ที่อาคารพจน์ท่าพระจันทร์ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ยินดีรับเช่าพระของท่านนะครับนะ ไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ท่านเดินทางนะครับขอให้ท่านมีเจตนาที่ชัดเจน นะครับดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านไหนที่มีข้อสงสัยก็เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับ ขออนุญาต ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวมีคลิปดีๆ จะมา นำมาให้ท่านได้ดูกันต่อเนื่องนะครับนะสวัสดีครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ